ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสล็อตแลนด์ด้วยนะจ๊ะยินดีต้อนรับทุกท่านเลย วันนี้อยู่กับเกมสาวถ้ำเปิดช่องใหม่ก็ต้องจัดสาวถ้ำก่อนเลยเอาฤกษ์เอาชัย คนที่เข้ามาก็สวัสดีด้วยนะจ๊ะ ก่อนจะเริ่มก็ขออนุญาตฝากโปรโมชั่นท้ายคลิปหน่อยนะเรามีโค้ดที่เฉพาะใน YouTube นะที่จะได้ โปรดีโปรเด็ดมีแค่ในนี้เท่านั้นยุทธใหม่ยุทธเก่าใช้ได้หมดอย่าลืมเอาไปใช้ด้วยนะจ๊ะ และหากใครยังไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงช่องทางไหนก็ใต้ description ได้เลย มาเริ่ม มาทุนเท่าไหร่เนี่ยเราทุน 6,000 มาถึงก็จัด10เลยจัด10 9แล้วกันเลขสวย อ้าวถึงก็จัดไปก่อนเลย ทุน 6,000 จบเท่าไหร่มาดู สวย คูณ2แล้วแต่ ไปไม่ไล่ อ้าวโอเค4ไว้ วิตกใจ โอเคแจ็คเข้า ไหลลื่น โอเคได้คิงต่อ โอ้ยสีเขียวไม่มาแถว2โอ้นี่ไงทักปุ๊บมาปั๊บ <laughs> ขอไหลๆลื่นๆนะไปก่อนจ้ะเอาไว้20ไป20 30ที เอ้ยขอร่ำขอรวยหน่อยเว้ยสาวท่าเว้ย โอ้ย3ตัวเหรอ scatter ถ้าใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดใจด้วยนะจ๊ะเดี๋ยวขนโปขนอะไรมายัดไว้ให้ ฝากติดตามด้วย โอ้ยสวย10ไหลเปล่า ไหลอยู่คูณ2ทรงๆมันทรงๆอยู่20อุ้ยปลายแถวสวยมาก ส้มมาหลากมาเลย อ่ะใครอยากให้เล่นเกมอะไรก็ฝาก ไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะจ๊ะเดี๋ยวจัดเลยอยากจะเล่นเกมไหนทุนเท่าไหร่ bet น้อย bet มากจัดไป แจ้งได้เลย เอ้ย โอ้บทจะหายอย่างนี้เลย โอ้วายช่วยข้างบน โอ้โห บอกเลยวันนี้ฟีเจอร์ต้องเข้าอ่ะ ฟีเจอร์ไม่เข้านี่ เกลือเป็นเม็ดอ่ะ เอาเอ็ดไป เอ็ดยศหรือเปล่าอุ้ยได้สอง ขาดอีกครึ่งนึง อันนี้ก็ไล่ตาม feel ไปนะ bet น้อย bet มากไหลๆกันไป ยังไม่เจอ bet ที่ใช่โหเจอ bet ที่ใช่คือไหลแบบไหลยับอะไหลลืมๆอะ สวย ควีน ว้าฮ่า ขาดทุกแถวเลย โอ้ยแถวสามไม่มา สวยแจ็ค เอาวันนี้ต้องมาละ โอ้ย คูณสามอุ้ยยังไม่มีคิงแถวแรก เกือบหลอกเกือบขอยัดแอคแล้วไอ้นี้ แถวหนึ่งโอ้โหได้อยู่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  โอ้โหแฮะสีชมพูไม่เข้าอ่ะ มันเผามายันเราแม่งไม่เอาเลย เอา โชว์ไหลเยอะซะด้วย สวย 82ไหลไหมได้อยู่คูณ2อันนี้สวยจริง นะฟีเจอร์ก็ยังไม่ได้ลุ้นแบบ ไฟแยงตาเลยนะ28 bet 28ยังไง โอ้ขอช็อตงามๆหน่อยขอช็อตงามๆหนึ่งทีว่ะ โอ้ยจะโดนซูลิงไว้นี่ สวย โอ้โหขัดควีน แถวสามไม่มา ไม่ได้อ่านไลน์กลุ่มเพื่อน เฮ้ยโอ้ยทุนไปละพัน โอ้ยแถวแรกไม่มีเอ็ดเลย มันไหลยากจังวะคูณสองเนี่ย คูณสองว่ายากแล้วฟรีเกมยากกว่า32พี่ว่าไง ไม่จะเป็นไซส์แต่มันเป็นเงิน โอ้ยแถวแรกไม่มี แถวแรกยังไม่มาแถวแรกยังไม่เห็น ฟึบ ไปแล้วนะไป40แล้วนะตอนเนี้ย ฟรีเกมไม่เข้าตอนนี้เจ็บนะเบ็ดเยอะแล้วเข้านี่เจ็บนะเจ็บนะเพื่อน โอ้โห อ่ะ แจ็คโอ้แจ็คเป็นคาร์บอยเลย เฮ้ยได้ลุ้น เข้าไม่เข้าเข้าไม่เข้าอ๋อ เฮ้ยเฮ้ยเข้า60สวย อย่าทำให้ฟ้าผิดหวังแค่นั้นแหละ ยังไง ดอกไม้แล้วเงียบอยู่เอามาเว้ย คูณสี่ เฮ้ยยังมึงค้ากันดีจังอะ สวย คูณ6เออโอ้โห ช่ำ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 มาแล้ว คืนทุนไปคืนทุนไปอีกสี่ อีกสี่ปืด สามไม้สองไม้สุดท้าย โอ้โหโอเค 1,500จับอยู่ โอ้ ถ้าไม่เข้าฟรีก็ไม่มีอะไรเลยนะ60ไปแก เฮ้ย โอ้โหเข้าแล้วแม่งเงียบ10ไม่ไหลเลยอะ ไม่ไหลเลยตอนนี้ เจเข้าว่าไง10ไม่มา โอ้ยนี่สวย ล้างได้เยอะอยู่ ลื่นลงมาแม่ง คละกันหมด อ่ะ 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 โอ้โหเยอะ สวย อย่าลืมไปนะพวกแบน80เฮ้ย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  คือเขาจะให้เราขยับขึ้นไป100วะ แบบปัดกลมไง รอรับชม เออ บอกแล้วว่าเขาให้เราขึ้นไป100มาทุกไม้ไหมฮะ สวย แต่เสมอทุนนี่ดิกำไร เออ ไปต่อ เฮ้ย อย่าหยุดยั้ง อ่ะขอ30 ทีทิ้งทวน มา รับไปก่อน60ไหลไม่ไหลค่อยว่ากันไม่ไหล โอ้โหนี่ดิ สวยแต่ไม่คูณ 60อ่ะคิดว่าเข้าไหมฟีเจอร์ ดูจากทรงผมว่าไม่วะ มันขาดแถวนิดแถวละหน่อย สวยโอ้ยยังได้ข้างบนช่วย โหคิงไม่มาแถวแรก จ่ายดีนะแต่มันไม่เป็นโดนไม้ไม่คูณ โอ้โห <laughs> พอแค่นี้ก่อนกระสาวถ้ำเปิดคลิปเปิดช่อง ค่ะใครถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะและอยากให้เล่นเกมอะไรหรืออยากให้เบ็ดเท่าไหร่ เล่นยังไงทักใต้คอมเมนต์ได้เลย ตัวนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนอย่าลืมเอาโค้ดไปใช้กันเด้อเดี๋ยวจะมีขึ้นมาปึ้ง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  วันนี้ขอตัวละจู้ไปละจ้า